ขงจื่อเป็นอริยปราชญ์ผู้มีชีวิตอยู่เมื่อ 551 ถึง 479 ปี ก่อนคริสต์ศักราชปลายยุคชุนชิวของจีน คำสอนของขงจื่อให้ความสำคัญต่อเรื่องมนุษยธรรมหรือเมตตาธรรม มโนธรรม และจารีต ในคลิปนี้จะขอเล่าเรื่องราวของขงจื่อผ่านมุมมองของศิษย์เอกคนหนึ่งที่ชื่อ จื่อก้ง โดยอาจจะนำเนื้อหาจากหนังสือที่ชื่อว่า ขงจื่อ คุณครูผู้เป็นที่รักมาสรุปให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยแอดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาในคลิปนี้ จะนำมาซึ่งข้อคิดแนวทางการดำเนินชีวิต และช่วยปลุกความมีมโนธรรมดั้งเดิมในตัวผู้ฟัง ให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งเนื้อเรื่องทั้งหมดจะมีด้วยกัน 10 ตอน แอดจะแบ่งเป็นตอนละ1คลิป ขอเชิญทุกท่านรับฟังกันเลยค่ะ
ตอนที่หนึ่งเรื่อง อย่าเป็นหนอนหนังสือที่ยึดติดตำรา เรื่องมีอยู่ว่า จื่อก้งได้ฝันถึงศิษย์น้องที่ชื่อเจิงซาน ในฝันเจิงซานถูกอาจารย์ตำหนิอีกแล้ว จื่อก้งอดหัวเราะดีใจไม่ได้ จนเสียงหัวเราะทำให้เขาสะดุ้งตื่น เมื่อจื่อก้งทบทวนความฝัน ก็รำพึงกับตนเองว่าทำไมถึงฝันถึงศิษย์น้องคนนี้นะ และทำไมเวลาที่ศิษย์น้องผู้นี้โดยอาจารย์ตำหนิ จื่อก้งถึงดีใจนักหนา ถึงแม้เจิงซานจะเป็นตาท่อนไม้ แต่อาจารย์ก็ได้ฝากฝังให้เจิงซานเป็นผู้อบรมสั่งสอนจือซือ ซึ่งเป็นถึงหลานแท้ๆของอาจารย์ด้วย ตอนที่เจิงซานมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ใหม่ๆ จือก้งได้แอบตั้งชื่อให้เขาว่า ตาท่อนไม้เจิงซาน ด้วยเพราะเขานั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็เจ้าระเบียบไปเสียหมด อีกทั้งยังทำตัวแก่ก่อนวัยถึงแม้อายุยังน้อย อีกทั้งเวลาที่โดนอาจารย์ดุว่า ริมฝีปากของเขาก็ไม่ค่อยเผยรอยยิ้มเลย เจิงซานผู้ที่ยึดความกตัญญูเป็นที่ตั้ง ยอมแม้กระทั่งให้บิดาเฆี่ยนตีโดยไม่ปริปากร้อง เรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งเจิงซานช่วยพ่อถางหญ้าในไร่แตงแต่ใจของเขามัวแต่คิดถึงคำสอนของอาจารย์ทำให้จอบไปฟันเข้าที่ต้นอ่อนของแตงเข้า พ่อของเขาเห็นดังนั้นก็โมโหมาก และคว้าท่อนไม้มาตีเขาอย่างแรง จนเจิงซานเป็นลมหมดสติ เมื่ออาจารย์รู้เรื่องนี้ก็โกรธเจิงซานเป็นอย่างมาก และลงโทษให้เจิงซานยืนอยู่หน้าห้องเรียนห้ามเข้ามาในห้อง จนว่าจะสำนึกได้ จื่อก้งที่เพิ่งกลับมาจากทำธุระให้อาจารย์ เห็นเจิงซานยืนอยู่หน้าห้องเรียนด้วยสีหน้าไม่ดี ก็อดสงสัยไม่ได้ จึงสอบถามเจิงซานว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ เมื่อสอบถามจึงได้ความว่าเจ้าท่อนไม้เจิงซานนี้ได้ไปก่อวีรกรรมไว้ จนต้องโดนลงโทษ จื่อก้งจึงเข้าไปถามอาจารย์ถึงเหตุผลที่เจิงซานต้องถูกลงโทษ จากที่ได้ฟังเรื่องเล่า การกระทำของเจิงซานนั้น ก็ถือว่าเป็นที่น่ายกย่องอยู่ ต่อมาอาจารย์ได้อธิบายว่าที่ต้องลงโทษนั้น ก็เพราะเจิงซานเอาหลังไปรับไม้และปล่อยให้บิดาเฆี่ยนตีจนหมดสติ อาจารย์จึงถามจือก้งและศิษย์คนอื่นคนอื่นว่า เจ้าคิดว่าการกระทำแบบนั้นนับว่าเป็นลูกกตัญญูหรือไม่ ศิษย์ทุกคนก็ตอบว่านับว่าเป็นการกตัญญู ใช่ อาจารย์ตอบ ถือว่ากตัญญูอย่างยิ่ง แต่ทว่าเป็นการกตัญญูที่โง่เขลาต่างหาก แล้วอาจารย์ขยายความต่อ เจ้าลองคิดดูถ้าเจิงซานโดนบิดาเฆี่ยนตีจนเสียชีวิต ไม่เพียงจะทำให้บิดาต้องปวดร้าวใจและรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตแล้ว ยังจะทำให้บิดากลายเป็นคนที่ไร้ศีลธรรมจรรยาด้วย เพราะถือว่าได้ฆ่าลูกของตัวเอง เมื่อเปรียบเทียบกับกษัตริย์ซุ่นที่บิดาคิดร้ายต่อพระองค์ครั้งใด กษัตริย์ซุ่นก็จะคิดหาวิธีเอาตัวรอดทุกครั้ง เมื่อใดที่บิดาใช้ท่อนไม้เล็กทุบตี กษัตริย์ซุ่นก็จะยอมให้ตีและไม่ปริปากบ่น แต่ถ้าเป็นไม้ท่อนใหญ่ท่านก็จะถอยหนี ดังนั้นบิดาของพระองค์จึงยังไม่เคยกระทำความผิด โทษฐานละเลยหลักธรรมการเป็นพ่อคน ขณะเดียวกันกษัตริย์ซุ่นก็ไม่ได้บกพร่องในหลักธรรมของการเป็นลูกกตัญญู การตำหนิของอาจารย์ในครั้งนี้ทำให้จื่อก้งได้ข้อคิดอะไรหลายอย่าง นั่นคือความผิดพลาดที่ปัญญาชนไม่ควรมี แต่มักทำผิดบ่อยๆ คือ ยิ่งเรียนยิ่งเป็นหนอนหนังสือยึดแต่ตำรา ความรู้และหลักการเป็นสิ่งตายตัว แต่ถ้าไม่รู้จักนำมาประยุกต์ใช้ ต่อให้เป็นหลักการที่ดีเพียงใด ก็จะกลายเป็นกฎเกณฑ์ที่พันธนาการตนเอง หากเรียนรู้และรู้จักนำไปประยุกต์ใช้ จึงจะถือได้ว่าเป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยสติปัญญาและความรู้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ทุกท่านเห็นด้วยกับข้อคิดจากจือก้งกันหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ วันนี้อาจขอจบเรื่องเล่าเรื่องที่1แต่เพียงเท่านี้ เจอกันตอนที่2 ซึ่งเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้น กดติดตามกด subscribe กันเอาไว้เลย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวในครั้งหน้า สวัสดีครับ